สวัสดีครับ แดงดอนพุทธ Channel นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ด้วยตนเองนะครับ สำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันมีพี่น้องหลายๆท่านนะครับ ไม่อยากจะเดินทางออกนอกบ้านในช่วงนี้ ไม่อยากจะไปเคาน์เตอร์เซอร์วิส ก็สามารถสมัครด้วยตนเองนะครับ ในเว็บไซต์ของประกันสังคม ขั้นตอนการสมัครเป็นผู้ประกันตนด้วยตนเองก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ แดงดอนพุทธจะแนะนำ ให้ท่านผู้ชมได้ลองทำตามดูนะครับ คุณสมบัติผู้สมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ก็ดูจากหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ หากมีพี่น้องท่านใดที่ยังมีญาติไม่ได้เข้ามาตรานี้นะครับ และประสงค์จะเข้ามาตรา สี่สิบ นะครับ แดงดอนพุทธก็จะแนะนำวิธีการ การเข้าสมัครเป็นผู้ประกันตนด้วยตนเองมาตรา สี่สิบ เมื่อชมคลิปนี้เสร็จแล้วสามารถนำไปอธิบายหรือแนะนำบอกต่อนะครับ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องเดินทางไปเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ เข้าไปที่หน้าจอ Google นะครับ พิมพ์ตัวอักษร ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เมื่อกดค้นหาเราก็จะพบเว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับ ตรงนี้เราก็จิ้มเข้าไปที่เว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับ ก็จะพบกับหน้าต่างนี้ ซึ่งจะเป็นหน้าต่างตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตน ทั้งมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ นะครับ หน้าจอนี้ให้เราเลื่อนขึ้นไปจนสุดบรรทัดสุดท้ายนะครับ ในช่องสี่เหลี่ยมสุดท้าย เราจะพบข้อความ ระบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน มาตรา สี่สิบ ลงทะเบียนผู้ประกันตน มาตรา สี่สิบ จิ้มเข้าไปหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ช่องสี่เหลี่ยมลงทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับ เมื่อเราพบหน้าจอนี้ ขอให้อ่านทำความเข้าใจนะครับ ระบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน ตามมาตรา สี่สิบ ข้อมูลผู้สมัคร กรุณากรอกข้อมูลด้านล่างให้ครบถ้วน ข้อมูลระบุตัวตน ตรงนี้สำคัญนะครับ ตรงที่มีดอกจันนะครับ เน้นตรงนี้เลยนะครับ การกรอกข้อมูลจุดใดที่มีดอกจัน และคำว่าโปรดระบุนะครับ เราต้องใส่ให้ครบถ้วนนะครับ เว้นไม่ได้นะครับ การกรอกข้อมูลผู้สมัครนะครับ เลขประจำตัวประชาชน เลขร่างบัตรประชาชน คำนำหน้าต้องระบุนะครับ สำหรับคำนำหน้านะครับ จะมีตัวเลือกให้ใส่นะครับ จิ้มลงไปตรงลูกศรเล็กๆนี่นะครับ ข้อควรระวังนะครับ เลขหลังบัตรประชาชนนะครับ ในการกรอกสังเกตตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ จะเป็นพิมพ์ใหญ่ แยกเลขศูนย์กับตัว โอ ให้ดีนะครับ เราจะสังเกตว่ามีขีดนะครับ ส่วนขีดเราไม่ต้องใส่นะครับ ถ้าเราใส่แล้วขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเรากรอกตัวอักษรหรือตัวเลขผิดนะครับ สังเกตตัวอย่างจากภาพนี้นะครับ ตัวเลขศูนย์มีสิบตัวนะครับ แสดงว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษมีแค่สองหลักนะครับ ที่เหลือจะเป็นตัวเลขนะครับ แต่จะมีขีดคั่นทำให้เรางงนะครับ สังเกตที่สถานะข้อความนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าเรากรอกถูกต้องจะขึ้นเป็นสีแบบนี้นะครับ ลำดับถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการกรอกคำนำหน้าชื่อนะครับ ให้เราจิ้มที่ตัวเลือกนะครับ เพื่อเลือกคำนำหน้าชื่อนะครับ ถัดลงมาให้เราใส่ชื่อนามสกุลให้ถูกต้องนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องตรงกับบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ เราต้องกรอกตามข้อมูลบัตรประชาชน สิ่งใดที่ไม่ได้ระบุในบัตรประชาชนนะครับ เช่นวันเกิด เดือนเกิดนะครับ ถ้าในบัตรประชาชนไม่มี ให้เราจิ้มตัวเลือกที่คำว่าไม่มีนะครับ สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงไหนที่ไม่มีในบัตรประชาชนเราก็ไม่ต้องใส่นะครับ สำหรับปีเกิดนะครับ ผู้สมัครเป็นผู้ประกันตน ระบบจะขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ย้อนหลังไปถึงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ สำหรับตัวอย่างนี้ คือผู้สมัครผู้ประกันตนนะครับ ที่เกิดปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับที่ผมลองสมัครดูแล้วนะครับคำเตือนข้อความระบุว่าไม่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ได้ เนื่องจากผู้สมัครมีอายุ หกสิบห้า ปี ณ วันที่ยื่นแบบขึ้นทะเบียน วงเล็บ ผู้สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ต้องมีอายุ สิบห้า ปี ถึง หกสิบห้า ปี ณ วันที่สมัครและชำระเงินสมทบงวดแรก ตัวอย่างถัดไปนะครับ จะเป็นการสมัครผู้ประกันตนที่เกิดปีพศสองพันห้าร้อยห้า นะครับ เมื่อกรอกข้อมูลจนครบถ้วนนะครับ แล้วกดตรวจสอบสีน้ำเงินนะครับ ครั้งแรกขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เรากดปิดได้เลยนะครับ เมื่อข้อมูลของเราตรวจสอบแล้วครบถ้วนถูกต้องนะครับ ตามบัตรประชาชน ให้เรากดตรวจสอบสีน้ำเงินอีกครั้งนะครับ อาจจะเป็นเพราะสัญญาณขัดข้องนะครับ เราไม่จำเป็นต้องกรอกใหม่ทั้งหมดนะครับ ระบบให้เรากดตรวจสอบที่น้ำเงินได้เลยนะครับ ถ้ากดตรวจสอบแล้วพบหน้าจอนี้ แสดงว่าเราใส่ข้อมูลถูกต้องนะครับ ลำดับถัดไปให้เราใส่ที่อยู่นะครับ ช่องที่อยู่ปัจจุบันให้เราใส่เลขที่บ้าน พิมพ์มอม้าและใส่หมู่นะครับ ส่วนจังหวัด อำเภอ ตำบล ให้เราจิ้มที่ตัวเลือกนะครับ ระบบจะขึ้นตัวเลือกให้เราเลือกจังหวัด เลือกตำบล เลือกอำเภอนะครับ แล้วจะมีช่องให้เราใส่รหัสไปรษณีย์นะครับ เบอร์ เป็นเบอร์มือถือนะครับ ที่เราจะต้องกรอกลงไป เพื่อรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันนะครับ ก็คือข้อความยืนยันนั่นเองนะครับ ถ้าเราสมัครสำเร็จ เราก็จะมีข้อความเข้ามาที่มือถือนะครับ ข้อความยืนยันจะเข้าก็ต่อเมื่อเราชำระเงินสมทบงวดแรกเท่านั้นนะครับ เมื่อเราชำระเสร็จเรียบร้อยข้อความถึงจะเข้านะครับ ข้อมูลต่อไปที่เราจำเป็นต้องใส่นะครับ ติ๊กไปที่เลือกอาชีพนะครับ ใส่อาชีพปัจจุบันของเรานะครับ รายได้ต่อเดือนตามสภาพความเป็นจริงนะครับ ล่างสุดจะเป็นสภาวะร่างกายนะครับ เมื่อเราติ๊กอาชีพ รายได้ต่อเดือนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ด้านล่างเราจะต้องเลือกรูปแบบการจ่ายเงินสมทบ สำนักงานประกันสังคมที่ท่านสะดวกในการติดต่อนะครับ เราจะต้องติ๊กและใส่ตัวเลือกจังหวัดนะครับ จากนั้นให้เราตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้ให้เราอ่านอย่างละเอียดทำความเข้าใจ แล้วติ๊กคำว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ แล้วค่อยกดลงทะเบียนนะครับ เมื่อกดลงทะเบียนนะครับ เราจะเจอครับหน้าจอเงื่อนไขและข้อตกลงนะครับ เมื่ออ่านเงื่อนไขข้อตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราติ๊กในช่องสี่เหลี่ยม ข้าพเจ้าได้อ่านข้อความข้างต้นและยอมรับเงื่อนไขและข้อตกลง เมื่อเรากดยอมรับ ระบบก็จะขึ้นให้เรายืนยันอีกครั้งนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับ แต่ยังไม่เสร็จขั้นตอนนะครับ การเสร็จขั้นตอนให้สมบูรณ์ ผู้สมัครจะต้องชำระเงินสมทบ ซึ่งสามารถชำระได้ทันที ณ หน่วยบริการที่เป็นตัวแทนของสำนักงานประกันสังคมดังนี้ ซึ่งช่องทางเหล่านี้นะครับ ผู้ประกันตนสามารถเลือกชำระได้ตามความสะดวก เมื่อชำระเสร็จแล้ว ให้ตรวจสอบข้อความในมือถือ ซึ่งเป็นเบอร์ที่เราสมัครไว้นะครับ เบอร์ใดที่เราใช้สมัคร เราจะได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันนะครับ เป็นการยืนยันการชำระเงินสมทบ นั่นคือเสร็จขั้นตอนสมบูรณ์นะครับ ท่านจะได้เป็นผู้ประกันตน ตามมาตรา สี่สิบ เสร็จสมบูรณ์ และนี่ก็เป็นขั้นตอนการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ด้วยตนเองนะครับ โดยไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานหรือเคาน์เตอร์เซอร์วิส เป็นการ สมัครผ่านมือถือนะครับ เพื่อเป็นการสะดวกและปลอดภัยสำหรับหลายๆท่านที่ไม่อยากออกนอกบ้านนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือทำไม่ทันในขั้นตอนใด ให้ท่านคลิกกลับไปดูอีกรอบนะครับ ดูรายละเอียดการใส่ข้อมูล ใส่ให้ครบนะครับ ใส่ให้ถูกต้องตามบัตรประชาชนเท่านั้น ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นประโยชน์ให้ผู้อื่นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ